จะเป็นครึ่งดินครึ่งปูน
อืม
เพราะว่าให้เขาได้โกยรูอยู่อ่ะ ได้ขุดรูอยู่อ่ะ
อ๋อครึ่งบกครึ่งน้ำ
นะครับให้ขุดรูอยู่ขึ้นบกขึ้นน้ำให้เขาได้แบบสร้างธรรมชาติให้เขาอ่ะเหมือนกับว่าเขาอยู่กับ
อืม
มี
อันนี้เขาก็มี
ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้ เขาก็อยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะซุกซ่อนเหมือนเขาอยู่ในรูอะครับ
ครับ
ข้างล่างนี่จะเป็นปูนนะครับ
อ๋อข้างล่างจะเป็นปูน
ปูนนี่พื้นปูนระดับนี้
ครับ
เอาดินมาใส่ เนี่ยครับเนี่ยเขาอยู่แบบนี้
อ๋อเขาอยู่แบบนี้เลย
ใช่แต่ต้องให้ความชื้นเขาเรื่อย
อ๋อคือเราจะให้รดน้ำเขาเรื่อยๆครับ
ๆ รดน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขามีความชื้น อย่าให้มันแห้งกรังจนไม่งั้นเขาก็จะตาย
อืม
นะครับเขาก็จะอยู่แบบนี้เหมือน
เขาจะอยู่ทุกรูเลย
ใช่ครับเขาอยู่เนี่ยครับเนี่ย
โอ้
เขาจะอยู่แบบนี้เขาก็อยู่ได้แล้ว
เป็นพันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้พันธุ์บ้านเรานะครับแต่ว่าผมคัดเอาตัวใหญ่ๆคัดเพื่อจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ
พันธุ์ โอ้ ครับ
ใน
อันนี้ก็น่าจะมี
ครับ
อืมก็เป็นรู
ครับ รูนี่เขาไม่ลึกเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้
อืม
เขาก็ไปชนปูน ก็อยู่แล้วนะครับ นี่เนี่ยครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะ
อืม
ไอ้ลูกที่เขาออก ที่เขาคลอดอยู่นี่เขาก็ มาโกยรูอยู่นะครับอาศัยอยู่ตัวนี้จะเป็น
ครับ
พ่อพันธุ์อีกหน่อยเขาก็หน้าช่วง ฝนใหม่
ครับ
ครับก็จะได้ลูกเขาแล้วได้ไข่
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินล้วนๆใช่ครับก็มีรูครับรูเต็มเลยนั่นแหละ
อันนี้ก็อยู่ อันนี้ก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นดินล้วนๆอันนี้กันพวกนก นะครับนกกระปูดเดี๋ยวโหตัวร้าย
<chuckles>
นะครับอันนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ย
โอ้เขาอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เนี่ย แต่ต้องให้ความชื้นครับเขาอยู่อันนี้ครับปูเขา
อืมอันนี้ข้างล่างมีปูนไหมครับ
มีโอ้ครับไม่มี
อันนี้คือแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้แต่ปูมันไม่เหมือนหนูนะ
ครับอันนี้เปิดได้
เขาจะอยู่ ขุดรูแล้วก็ออกมารูเดิมเนี่ยครับ
อืม อ๋อเขาก็มีทุกรู
อุ้ยโอ้ย ครับ
เขาก็อยู่ในรูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ในรูนี้ นะรูเต็มเลยครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็คือให้เขาอยู่แบบนี้ ตัวนี้ไม่มีน้ำแต่เราจะให้ความชื้นเขา
อ๋อปล่อยแบบนี้แห้งๆอย่างนี้เลย
ครับ ใช่แห้งก่อนแห้งแบบนี้เพราะว่าหน้านี้นะครับปู เขาจะไม่ต้องการน้ำ
อืม
ถ้าเขาแห้งแล้วจะเอาน้ำมาใส่ปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่หน้าเขาครับ
ครับ
คือเขาจะรู้โดยธรรมชาติ
อืม
ถ้าเราเอาน้ำมาใส่ปุ๊บนี่เรียบร้อยเลย
ครับ
ออกมาแล้วก็ตาย
โอ
ครั้บ <laughs> อันนี้คือ
คือ ต้องรู้ธรรมชาติเขาด้วย
ต้องรู้ธรรมชาติต้องปล่อยคือเขาอยู่อย่างนี้เขาอยู่ได้
อ๋อ
ครับเหมือนกับว่าเขาอยู่ในนั้นในรูแหละ
ครับ
ขนาดแล้งจนเขายังอยู่ได้
อืม
นั่นแหละเราก็อย่าไป เอาน้ำมาใส่เพราะมันไม่ใช่หน้าเขา เขามาต้องการน้ำ
อ๋อ
ครับเขาจะอยู่เขาต้องการแบบนี้เขาอยู่กับรู ตัวนี้เขาจะ คลอดโดยธรรมชาติ เขาอยู่กับน้ำไอ้ส่วนที่อยู่กับน้ำเขาอยู่
อืม ครับ
นะครับตัวเล็กไอ้ส่วนที่ ขุดรูก็ออกมาขุดรูเนี่ยครับเนี่ยมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
อืม
อยู่ในน้ำก็มีแต่ว่าช่วง ตอนกลางคืนเขาจะออกมาให้เห็น
ครับ
ครับเพราะกลางวันเขาไม่ออกมา นี่นะครับมันจะรูครับนะครับ
อืม
เขาจะโกยรูอยู่เนี่ย อันนี้ก็อยู่แบบธรรมชาติ
ปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
ครับธรรมชาติอันนี้ให้เขาทอดดูธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ว่าเราเลี้ยงมาเราก็เอาขยับเอามาลงนี่
ครับ
ที่เลี้ยงจากทางนู้นทางนู้นก็ต้องมีระยะเวลาอยู่ในกระบะอย่าให้เกิน1 เดือน
อืม
ถ้าเกิน1 เดือนปุ๊บเนี่ยพอเขาเริ่มโตปุ๊บเนี่ยเขาจะทำลายกัน
อ๋อ
ปูนี่เป็นสัตว์ที่ทำลายกันแล้วกินกันเองด้วย
กินกันเองด้วย
ครับ
โอ้
ปูนี่เป็นสัตว์ที่ทำลายกันเองเยอะ ตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ นี่นะครับเห็นไหม
อืม
พ่อพันธุ์ทางแถบนี้นะครับ ตัวเขาก็ไม่เล็กนะ
แถวบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ครับตัวเขาไล่เลี่ยกับปู พันกำแพงเลยนะครับเนี่ย
ไอตัวผู้อู้กล้ามใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวผู้ครับเนี่ย
ครับ
เอาให้เป็นพ่อพันธุ์
อืม
นะครับพันธุ์ทางบ้านเราเนี่ยคนละสีแล้วนั่นเนี่ย
ครับ
เนี่ยปี ไอ้ฝนใหม่ที่จะมาเนี่ยจะได้ ลูกจะมีทั้งตัวเมียด้วย
อืม
เราก็เลยคัดเอามาเป็น พ่อพันธุ์ คือเราจะพยายามเน้นทางให้เป็นปูทางบ้านเราอะครับ
ครับ
ปูทาง แถบนี้ เขาหอมนะครับ
อืม
มันจะเป็นสีม่วงสวย เนี่ย ลูกที่ให้ดูตะกี้ที่ผมว่าลูก
ครับ
ปูกำแพงเนี่ย
อืม
คือลูกตัวนี้
อ๋อสายพันธุ์
เริ่ม ครับเริ่มแรกเนี่ยเขาจะสีออกสี สีนี้น้ำตาล
ครับ
พอไปมาให้อยู่ไปมาเขาเริ่มเปลี่ยนสีสีเริ่มแก่ไปเรื่อย
ครับ
นะครับนี่แหละลูกตัวเนี้ย ลูกอยู่ประมาณ700
อืม
ตัว เนี่ย
ต่อแม่ใช่ไหม
ใช่ครับให้ลูกตัวนั้นอ่ะมัน700 ตัว ให้ลูกเยอะมาก
โอ้
ตอนนั้นเนื้อตัวเขายังใสๆอยู่เลย
ครับ
เนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วเริ่มเปลี่ยนสี ไปเรื่อยๆสีก็แก่ไปเรื่อย
อืม
พอสุดท้ายก็จะอยู่ในสีนั้นที่ให้ดูอ่ะ
ครับ
ครับนั่นแหละจะสีนั่นแหละ เขาเพิ่งให้ลูกครั้งเดียว ตัวเนี้ย
อืมตัวนี้
ครับเพิ่งให้ลูกครั้งแรกครั้งเดียว ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น คุณแม่
อืม
คุณแม่ยังอายุน้อยๆอยู่
ครับ
นะครับ มันจะมีอยู่ ตัวผู้สีม่วง อยู่ไหนเนาะนี่ก่อนนะครับสีม่วง ตัวนี้กำแพงนะครับเนี่ย
อืม
ส่วนสีม่วงจะเป็นพระเทพ เนี่ยอยู่นี่แหละครับเนี่ย นี่
อ๋อ
นี่ เห็นไหมฮะ
อ๋อนี่คือพระเทพเป็นอย่างนี้
ใช่ครับนี่พระเทพ นี่สีกับสีออกสีม่วง ครับ
โอ
ตรง้นี้มันจะไม่มีออกสีน้ำตาล
ครับ
มันจะเป็นม่วงหมดเลย
อืม
อันนี้ตัวผู้
แต่ตัวเขาไม่ใหญ่ใช่ไหมครับตัวใหญ่
ใหญ่ครับตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ผึ้งอันนี้
ตัวใหญ่ อ๋อ
เขาใหญ่พอกันเลยครับพระเทพกับกำแพง
ครับ อืม อืม
แต่สีเนี่ยครับมีสีสันเขาจะ ออกสีม่วงสวย
ครับ
ก็เลย ว่าให้เขาผสมกับปู ทางภาคเราเนี่ย
อืม มันจะออกมาแบบไหน
ว่าจะออกมาเป็นไหนลูกเขานี่ก็เลยเอามาให้เขาอยู่รวมกัน
<laughs> ครับ
ดูว่าจะออกมายังไง
อืม
ให้เป็นลูกผสม
ครับ
<laughs> แล้วตัวเขาจะโตได้พ่อแม่อย่างเงี้ยสายพันธุ์ ก็เหมือนกับไอ้พวกวัวเนาะ
ครับ
เหมือนวัวควายอย่างนั้นน่ะ ถ้าพ่อแม่โตเขาก็คิด
อืม
ว่าเขาก็อยากโต ไปเหมือนกับพ่อแม่ กับส่วนนี้ก็เป็นลูกนะครับลูก ปู ที่ผม นั่นแหละเพราะ คนนี้เอามาลงนี่นะครับที่เอาอนุบาลเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นเล็กๆนะครับ ดูสิจะมีที่ซุกซ่อนเยอะ นี่ก็
แต่ตัวเล็กใช่ไหม
หน้าตัวเล็ก ตัวเล็กเท่านี้ครับ ถ้าน่าจะซุกซ่อนอยู่หายากเหมือนกันเพราะมีที่ซ่อนเยอะ จับเห็นเยอะเลย นี่
จับยากอืมอันนี้ลูกเขา
ค่ะ ใช่ครับประมาณนี้ นั่นแหละ
อืม
เริ่มโตแล้ว
กี่เดือนแล้วครับนี่
ตอนนี้3 เดือน
3 เดือน
ใช่
อ๋อ
แต่3 เดือนของปูกำแพง เดือนกว่าๆก็เกือบเท่านี้นะ
อันนี้ปูบ้านเราใช่ไหม
อันนี้ปูบ้านเรา
อ๋อ
ครับจะโตช้าหน่อย ก็เป็นที่สายพันธุ์เขาแล้วเนาะ สายพันธุ์เขา
อันนี้
นะครับ <coughs> เหมือนกันอันนี้ก็เล็กด้วยเหมือนกันอันนี้ก็
อันนี้ก็
เขาจะข้ามไปข้ามมาหากันได้
ตรงนี้เหรอครับ
ครับเวลาฝนนี่กำแพงนี้ไม่อยู่นะครับเนี่ยแค่นี้
อืม
ขนาดนี้ยังไม่อยู่เลยครับเนี่ย
<laughs> ถ้าฝนมาใช่ไหมครับ
โอ้ยฝนมานี่เขาปีนอุตลุดเลยครับเนี่ย
อ๋ออันนี้น้ำท่วมไหมครับตรงนี้
ไม่ท่วมไม่ท่วม เพราะมันจะมี รูระบายอันนี้เวลาจะเอาน้ำเข้าก็เนี่ยจะมีท่อนะครับเนี่ย
อ๋อ
ผมก็จะเปิดทางนู้น นะครับเปิดทางนู้นแล้วกดมันจะเป็นแบบกดได้
ครับ
ปรับระดับน้ำได้ใช้ท่อโดยที่เราไม่ต้องใช้
อ๋อ
ไอ้ กาวอะ
ครับ
ตรงข้องอนะไม่ได้ใช้กาว ครับเราสามารถปรับระดับน้ำได้อย่างที่ผมทำระบบน้ำเหมือนกันเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันพอมันได้ ตรงนี้พอที่พอมันก็จะต่อไปเรื่อยแล้วก็ลง
ครับ
สู่เรือน้ำใหญ่ มันเขาก็อยู่ในรูอย่างนี้แหละครับเนี่ย
อืม
เขาหน้านี้ก็จะขุดรูอยู่เนี่ยรูเขาเต็มเลย มีทั้งนั้นแหละครับเนี่ย เห็นแต่รอยรูนี่
จะลอยรูปู
เออเนี่ยรูเนี่ยครับเนี่ย
เวลาเราเอายังไงครับเวลาเราจะเอา
ฮะ จะขายใช่ไหม
ครับ
กลางคืนเนี่ยเขาจะอันนี้มานะ
อ๋อ
จับเอาข้างๆเนี่ยครับ
อ๋อกลางคืนนี่จับข้างๆเลย
เออ ครับแต่ส่วนมากช่วงนี้จะไม่ค่อยรบกวนเขาเพราะว่าบางตัวเขาผสมพันธุ์แล้วก็เข้าอยู่กับรู
อืม
ครับ เนี่ยมีแต่รูเท่านั้นเลยครับเนี่ย เรา แต่น้ำนี้เวลา จะเอาน้ำเข้ามาจะต้องคอยดูนะครับ อย่าเผลอให้เขาเต็มเนี่ย
ครับ
ครับเต็มมีผลเลย
อืม
เพราะที่เขาอยู่กับรูเนี่ยพอน้ำเข้ามาเนี่ยอ้าวเฮ้ย
ให้เหมือนอยู่ทุ่งนาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับให้มันเหมือนอยู่แบบธรรมชาติเขาน่ะ
อ๋อ
อย่าเอาน้ำเข้ามาให้เต็มเผลอให้มาถ้าเผลอเต็มนี่อ้าว นี่อะไรนี่